จำเป็นอย่าง
สวัสดีทักทายจ้ะเพื่อนๆวันนี้พี่นงมาเปิดบ้าน อาจจะดึกหน่อยเนาะเพราะว่า เพิ่งเสร็จธุระนะเพิ่งเสร็จธุระจ้า เปิดบ้านทักทายยามเย็นกันเนาะ ใครมีอะไรก็มาคุยกันได้จ้ะ วันนี้พี่นงมาเปิดบ้านเปิด
ก่อนสิปากันมึงต้องพากูไป
เปิดบ้านเปิดค่าเปิดหูเปิดตาให้ช่องตัวเองเนาะ ทักทายยามแรง ทักทายยามแรงเนาะ ทักทายกันยามค่ำๆ ใครมีอะไรก็มาคุยกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวพี่นงก็ตั้งไลฟ์เงียบไปเนาะ <laughs> ตั้งไลฟ์เงียบไว้นอนนอนพักผ่อน กินแล้วนอนพักผ่อนกายา กินแล้วนั่งปวดหลังนะจ๊ะ กินแล้วนอนพักผ่อนกายากินแล้วนั่งปวดหลังนะจ๊ะนะจ๊ะ <coughs> มีใครเปิดบ้านเปิดหูเปิดตาหรือเปล่าเนาะ มีใครเปิดบ้านก็มาคุยกันเด้อจ้า